เสิร์ฟน้ำพริกปลาร้าแซ่บๆ เร่งเผาผลาญไขมัน ทำทานง่ายๆ ขั้นตอนแรกให้นำพริก หอมแดง และกระเทียม ลงไปคั่วในกระทะจนหอมเลยนะคะ ใครจะใช้น้ำเปล่าเล็กน้อย ช่วยในการคั่ววัตถุดิบสามารถทำได้เลยค่ะ เมื่อคั่วเสร็จเรียบร้อย ให้นำไปตำในครกจนละเอียดเลยนะคะ จากนั้นใส่มะม่วงสับลงไปตำต่อจนเข้ากัน แล้วตักลงใส่ถ้วย ผสมคลุกเคล้ากับน้ำปลาร้าเจต้มสุกจนเป็นเนื้อเดียวกัน ทีนี้ค่อยบีบมะนาวเล็กน้อย เพิ่มความแซ่บ และสุดท้ายโรยด้วยต้นหอมและผักชีซอย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้แม่ครัวนำผัก butterhead ของไดสตาร์มาทานจิ้มกับน้ำพริกบอกเลย อร่อยฟินเวอร์ คุณสมบัติของผัก butterhead มีแคลอรี่ต่ำและมีใยอาหารสูง จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หากท่านใดที่สนใจผัก butterhead ปลอดสาร แนะนำผักออร์แกนิกของไดสตาร์เลยค่ะ มั่นใจเรื่องความสะอาดได้เลย หากต้องการผักติดต่อที่ช่องทางแอปเขียวที่ขึ้นหน้าคลิปนี้ได้เลยนะคะ